สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำใบงานนะคะ ใบแรกเลยค่ะ หยิบขึ้นมาค่ะสาระที่1นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ ฟังคำสั่งจากครูและทำพร้อมกันทีละข้อ จงเติมคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างเด็กๆเห็นท่อนไม้ไหมคะ เด็กๆลองนับสิคะ มีท่อนไม้ทั้งหมดกี่ท่อนเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีท่อนไม้อยู่ทั้งหมด 12 ท่อนนะคะ ทีนี้ให้เราเขียนตัวเลขหลัก 10 และหลักหน่วยนะคะ12 หลัก 10 ก็คือเลข 1 หลักหน่วยก็คือเลข 2 นั่นเองนะคะ ต่อไปเขาให้เราเขียนเลขอะไรคะลูก เลขไทยนะคะ12 เลขไทยนะคะ ต่อไปช่องที่ 3 เขาให้เราเขียนคำอ่านของตัวเลขนะคะ เราก็เขียนลงไป 12 สอีบ10 สอง2 อ่านว่า 12 นะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะ ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนใบไม้ทั้งหมดนะคะลูกว่ามีใบไม้ทั้งหมดกี่ใบ นะคะ นับเป็นแถวแถวละ 10 ใบใช่ไหมคะแถวละ 10 ใบเด็กๆเห็นไหมคะ เราก็จะนับเป็นแถวเลย แถวละ 10 เริ่มนับค่ะ 10 20 30 30 นะคะ ทีนี้มานับ เศษของใบค่ะ 30 31 32 33 34 35 36 นะคะมีใบไม้ทั้งหมด 36 ใบนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปเลยค่ะ 36 หลัก 10 ก็คือเลข 3 นะคะ หลักหน่วยคือเลข 6 เสร็จแล้วเขียนเลขอะไรคะลูก เลขไทยนะคะ เสร็จแล้วเขียนคำอ่านนะคะอันนี้คือข้อที่ 1 นะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้คือภาพดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับค่ะว่าดอกไม้มีทั้งหมดกี่ดอกนะคะ แถวเห็นไหมคะ มันจะมีเป็นแถวแถวละ 10 ดอก เราจะนับครั้งละ 10 เลยนะคะ เริ่มนับเลยค่ะ 10 20 30 40แล้วมีเศษดอกไม้อยู่อีก 1 ดอก ก็กลายเป็น 41 นะคะ เพราะฉะนั้นมีดอกไม้ทั้งหมด 41 ดอกนะคะ41 เลข 4 อยู่หลัก 10 เลข 1 อยู่หลักหน่วยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปเลยค่ะ เมื่อเด็กเขียนตัวเลขเสร็จแล้ว ให้เด็กเขียนเลขอะไรคะ เลขไทยนะคะเขียนเลขไทยลงไปนะคะ ต่อไปช่องต่อไปเขียนคำอ่าน 41 นะคะเขียนลงไปค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ตัวเลือกข้อใดถูกต้องนะคะทีนี้เด็กๆดูนะคะกอไก่ 46 เท่ากับ 45 เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องไหมคะ ขอไข่ 38 มากกว่า 38 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ 44 น้อยกว่า 50ทีนี้เด็กๆดูตัวเลือก 3 ข้อนะคะกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ ข้อใดถูกต้องให้เด็กๆวงกลมลงไปที่พยัญชนะนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เดี๋ยวมาดูโจทย์พร้อมกันนะคะ เด็กๆเห็นคำแรกไหมคะ อ่านว่า 2 3 ต่อไปค่ะ เด็กๆคิดว่าจะเป็นคำอ่านคำว่าอะไรคะ ต่อไปค่ะจะเป็น 5 นะคะ ตัวเลือกในข้อใดนำมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมได้ถูกต้องนะคะกอไก่ 4 ค่ะ ขอไข่ 1 ค่ะ คอควาย 6 ค่ะ เด็กๆคิดว่าอันไหนเอ่ยคือคำตอบในช่องว่างที่หายไปคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วให้เด็กๆวงกลมลงไปที่พยัญชนะกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 24 26ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ 30 แล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมช่องว่างนะคะ ตัวเลขใดคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะต้องหาคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมที่ว่างไว้ให้ 2 ช่องนะคะเด็กๆดูก่อน 24 ไป 26 นะคะ 24 25 26 แสดงว่าเพิ่มขึ้นครั้งละ 2ต่อจาก 26 26 เด็กจะต้องนับเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ ครั้งละ 2 นะคะ นับเพิ่มอีก 2 นะคะ ต่อจากพอได้แล้วต่อจาก 30 ไป 30 ก็ต้องนับเพิ่มอีก 2 เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าจะตอบข้อไหนนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ข้อกอไก่ 27 กับ 31 ใช่ไหมคะ ขอไข่ 28 กับ 32 ใช่ไหม คอควาย 32 กับ 28 นะคะ ข้อใดคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆไปนับเพิ่มครั้งละ 2 นะคะ ถ้าได้คำตอบแล้วให้กาวงกลมนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบพยัญชนะกอไก่ขอไข่คอควายเลยค่ะ